ในช่วงเดือนมกราคม พุทธศักราช 2564 ที่ผ่านมา เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ โดยสำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลทั้ง 38 ชุมชน ได้ร่วมกันจัดกิจกรรม รักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง เพื่อสร้างจิตสำนึกและปลูกฝังให้คนในชุมชน เกิดความรักและหวงแหนในการรักษาความสะอาดชุมชนตนเองทำให้ชุมชนมีระเบียบเรียบร้อยตามนโยบายของรัฐบาลและนโยบายการขับเคลื่อนของจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้งนี้เป็นการสร้างการมีส่วนร่วมระหว่างชุมชนภาครัฐบ้านวัดโรงเรียนในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้จัดประชุมเรื่องแต่งตั้งคณะทำงานป้องกันและแก้ไขปัญหาการขาดสารไอโอดีนในชุมชนซึ่งเป็นโครงการตามแนวพระราชดำริด้านสาธารณสุขโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันการขาดสารไอโอดีนและกระตุ้นให้ประชาชนในชุมชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการบริโภคสารไอโอดีนให้เพียงพอจึงได้จัดโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาการขาดสารไอโอดีนขึ้น เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ณ หอประชุมธรรมาภิบาลเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายรณยุทธหอมหวน รองปลัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ รักษาการแทนปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักกองฝ่าย พนักงาน เจ้าหน้าที่สังกัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ร่วมประชุมซักซ้อม คณะกรรมการ รับสมัครการเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ และนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ในวันที่ 8-12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 เพื่อให้การเตรียมการรับสมัครเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและถูกต้องตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้ง เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายรณยุทธหอมหวน รองปลัดเทศบาล รักษาการแทนปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ และประธานชุมชน ทั้ง 38 ชุมชน ร่วมประชุมชี้แจงการเปลี่ยนแปลง เขตเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ตามประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยแบ่งหน่วยการเลือกตั้งตามเขตเลือกตั้งจำนวน 3 เขต และเปลี่ยนแปลงหน่วยเลือกตั้ง และสถานที่เลือกตั้งบางหน่วยเพื่อความปลอดภัย เมื่อวันที่ 8-12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ณ หอประชุมธรรมาภิบาลเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายรณยุทธหอมหวน ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน เปิดรับสมัครรับเลือกตั้ง สมาชิกสภา และนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ ซึ่งมีผู้สมัครและให้กำลังใจอย่างคึกคัก โดยคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาฬสินธุ์กำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาและนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2564 และดำเนินการรับสมัครในวันที่ 8-12 กุมภาพันธ์ ทั้งนี้นายทรงพลใจกลิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมความเรียบร้อยสถานที่รับสมัครเลือกตั้งและกำชับเจ้าหน้าที่ให้ดำเนินการรับสมัครเป็นไปด้วยความสุจริตโปร่งใส เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ณ ห้องประชุมมหาดสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นายอภิวัฒน์ ปกิทัง รองปลัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์พร้อมด้วยคณะผู้บริหารกู้ชีพเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์และพนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ร่วมอบรมเก็บตัวอย่างสิ่งส่งตรวจผู้ป่วยและการสวมอุปกรณ์ป้องกันโรคเพื่อเป็นพื้นฐานในการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานในการให้บริการพี่น้องประชาชนและการเตรียมความพร้อมในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงพรบุญญาหนูเกื้ออายุรแพทย์โรคติดเชื้อและนางสาวพิมลพันธ์การสะอาดพยาบาลป้องกันและควบคุมการติดเชื้อเป็นวิทยากรให้ความรู้ในครั้งนี้ เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์หลังเก่า เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ โดยนายอภิวัฒน์ ปกิทัง รองปลัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรี ร่วมกิจกรรม เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง เชิงสมานฉันท์ เพื่อประชุมชี้แจงเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่น โดยสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาฬสินธุ์จัดขึ้น โดยได้รับเกียรติจากนายเลิศบุตรกองทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในครั้งนี้ เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ณ ห้องประชุมฟ้าแดดสงยาง ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ นายรณยุทธหอมหวน รองปลัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ รักษาการแทนปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมประชุมคณะกรรมการการดำเนินงาน และจัดหาทุนสร้างองค์พระประธาน ประจำพุทธมณฑลจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยได้รับความร่วมมือจากนางสาวปิยากร ยศภา ประธานกรรมการมูลนิธิไข่มุกดวงใจแม่ นายวริศพันธ์ ปภานันท์ ณภัสสิริ ประธานกรรมการบริษัทการูด้าพุสประเทศไทยจำกัด คณะกรรมการการดำเนินงานและจัดหาทุนสร้างองค์พระประธานประจำพุทธมณฑลจังหวัดกาฬสินธุ์และคณะกรรมการมูลนิธิไข่มุกดวงใจแม่ประชุมร่วมกันเพื่อรับทราบความคืบหน้าการก่อสร้างองค์พระประธานประจำพุทธมณฑลและการขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากมูลนิธิดวงใจแม่ในการก่อสร้างอาคารการปรับภูมิทัศน์ภายในบริเวณพุทธมณฑลและการก่อสร้างองค์พระประธานประจำพุทธมณฑลทั้งนี้จากเดิมวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างคือคอนกรีตเสริมเหล็กทั้งองค์เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2558 คืบหน้าไปแล้ว40%และเมื่อจังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างจากมูลนิธิไข่มุกดวงใจแม่ซึ่งจะเข้ามาดำเนินการในส่วนที่ค้างทั้งหมดตามแบบที่สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ได้ออกแบบไว้ทุกประการพร้อมปรับเปลี่ยนวัสดุที่ใช้หล่อองค์พระประธานมาเป็นเนื้อสำริดทั้งนี้มูลนิธิไข่มุกดวงใจแม่ผู้ให้การสนับสนุนงบประมาณก่อสร้างได้นำผู้รับจ้างเข้ามาดำเนินการต่อโดยมีการลงพื้นที่เพื่อวางแผนการก่อสร้าง เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ณ ห้องประชุมสมภมิตรศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ นายรณยุทธหอมหวน รองปลัดเทศบาลรักษาการแทน ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอ คณะครู นักเรียน เยาวชนต้นแบบ ร่วมลงนาม บันทึกความร่วมมือการรณรงค์ป้องกัน และแก้ไขปัญหา ภายใต้โครงการ To be Number One โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์จัดขึ้นเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สร้างภูมิคุ้มกันอย่างเข้าใจเข้าถึงสำหรับเยาวชน โดยกำหนดให้เป็นวาระของจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วน และกำหนดให้ทุกวันพุธของสัปดาห์เป็นวัน To be Number One โดยได้รับเกียรติจากนายทรงพลใจกิ่มผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานในครั้งนี้พร้อมมอบสายสะพายแก่เยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายรณยุทธหอมหวน รองปลัดเทศบาล รักษาการแทนปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ร่วมประชุมคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ครั้งที่ 1/2564 เพื่อพิจารณาแผนการเงินประจำปีงบประมาณ 2564 ร่างแผนการปฏิบัติงานกองทุนหลักประกันสุขภาพครั้งที่ 3 ปีงบประมาณ 2564 และสนับสนุนกลุ่มหรือองค์กรประชาชนจำนวน 19 โครงการพร้อมรายงานสถานการณ์ของเงินกองทุน เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายรณยุทธ หอมหวน รองปลัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ รักษาการแทนปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยผู้อำนวยการ สำนักกองฝ่าย พนักงาน และเจ้าหน้าที่ สังกัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ให้การต้อนรับ คณะอาจารย์ นักศึกษา วิชา รัฐประศาสนศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัย กาฬสินธุ์ ซึ่งนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิมพ์ลิขิต แก้วหานาม รองคณบดีคณะศิลปศาสตร์ หัวหน้าสาขาวิชา รัฐประศาสนศาสตร์ เพื่อเข้าศึกษาดูงาน วิถีชีวิตพอเพียง ตามแนวพระราชดำริ ในหัวข้อการบริหารงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 ณ ชุมชนวัดหอไตรปิตการาม นายอภิวัฒน์ ปกิทัง รองปลัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักกองฝ่ายพนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ และคณะกรรมการชุมชน ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ สาขาวิชารัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ นำโดยอาจารย์ณภัส สร้อยจิต หัวหน้าสาขาวิชารัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ เพื่อเข้าศึกษาดูงานในเรื่องของการบริหารจัดการงานของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ธรรมนูญสุขภาพชุมชน และการจัดการสิ่งแวดล้อมภายในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมลงพื้นที่ชุมชน วัดหอไตรปิตการาม เพื่อศึกษาตัวอย่างการบริหารจัดการภายในชุมชน